แนมต่อยกันเด้อพี่น้องครับมาลางเทื่อกันแนมบ่ค่อยเห็น ค่อยเคลียร์ไปใหม่ออก สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับไอ้กร
สวัสดีครับ
ไฟแง่งตาอ้ายเพิ่นวันนี้ต้นกับอีกรพาพี่น้องมาเข้าป่าหา
เห็ด
เห็ดครับพี่น้องหาเห็ดปวกเนาะอยู่สวนยางพารานี่พี่น้อง สวนยางพาราอ่ะมาเบิ่งครับนำกันครับพี่น้อง เกิดเป็นแถวไปพุ่นล่ะพุ่นน่ะที่ตัวหนาเฮาก็มีกำกักสากอยู่ เอ้าอ้าย
ราก
หากไม้ อันนี้ห้อยทากเพิ่นกินครับ ได้ดอกหนึ่ง
ได้ ดอกเดียว
หอยทากไหมครับพี่น้องหอยทากเพิ่นกิน หอยทากในสวนยางหลายหลาย พี่
ไหน
พี่เจ้าของเพิ่นกินเนี่ยเห็นปะ
อันนี้นี่สองตัว
สองโตพี่สองยังไดอยู่ข้างล่างก็มี ไตเต็มเลยพี่น้อง เกือบจะมาบ่ทันนั่นหอยทาก <laughs> มันสิมีอยู่จุ่มหนึ่งต้นหนาหอยทากเพิ่นกินแต่เสียดายแต่เสียดาย
นี่ สวยๆเลยทีนี้ นี่ งามเลย
นี่จุ่มนี่
โอ้ตรงนี้
<laughs> หอยทากกิน เอาได้จักดอกบุนี่
โอ้ไม่ได้นั่น ลงมาแล้ว
เอาแต่ดอกก็ได้โอ้อ้ายบ่เอาดอก
ลง
เอาเป็นเชื้อซะหอยทากมันกินกักกินเนี่ยได้สองดอก
นี่สองได้สองดอก
พี่
นี่
นี่ดอกนึง ที่ไตงามใหม่เนาะ แนมซอยกันเด้อพี่น้องครับ มาลางเทื่อก็แนมบ่ค่อยเห็น ค่อยเคลียร์ใบไม้ออก
นี่ดอก นี่
ที่อ้ายข้างหลังนี่ อยู่ใต้ใบไม้ นี่ดอกหนึ่งอ้าย นี่น้อยนี่ สองดอกนี่ เห็นบ่ อยู่ต่อหน้าเจ้านี่ เออ นั่นแหละ
รากนะ รากไม้
นี่ดอกหนึ่งเห็นบ่
เนี่ย
เออ นั่นแหละ เอาเปิดใบไม้เบิ่งก็เห็น มันมีสองสามดอก เออ เปิดเบิ่ง เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง
นี่ดอกตุ่ม สวยเลย
นี่ทางนี้ก็มีค่อยปะ ต้องเปิดเบิ่งเบิ่งนี่
นี่
เห็นบ่ ข่อยขี้ไก่เดือน <laughs> เห็นโน่นๆ คือแบบเป็นตาเห็ด เลยแต่ข่อยขี้ไก่เดือน
โอ้ โห เยอะเลย
ขาหลุด ขาล่อน
หลุด ขาหลุด
อยู่ในอุ้มไม้ อุ้มไม้ก็นะ อยู่ในกอหญ้า นั่น เห็นบ่ล่ะ
เนี่ย
ในกอหญ้าเพิ่นเด้อพี่น้อง มีอีกใบในแถวแถวหญ้า มันแต่หอยทาก
หอยทาก
เปิดเบิ่งน้ำใหม่ๆ บ่มีแล้วครับ
โอ้ใบไม้สองดอก
สอง
มันจะมีดอกนึง โอ้ยแม่
อะไร
นี่
ตกใจหมดแม่เหยียบเห็ดข่อยแล้วตกใจ โอ้ยมาเด้อคนเอ้ย
ตกใจหมด
ข่อยก็ตกใจนำเจ้าแหละว่าเจ้าพ้ออีหยัง
เจ๊เหยียบ
เหยียบเห็ดข่อยก็เตรียมโดดแล้วเด้อ
ตกใจหมดมันอยู่ไปอะ
ก็ตกใจคือกับเจ้าเลยแหละ
ไม่มองไม่เห็น
หนุ่ยมองบ่เห็นโอ้ยมันเป็นหนุ่ย หนุ่ยคักเบิ่งเบิ่งหนุ่ยนั่นแหละ
ได้ดอก
อันนั้นอันทาก
ตาก
หอยทากมันกินนะพี่น้อง คอยเปิดเบิ่งอ้ายอยู่ฝั่งทางข่อยก็มีอยู่
มีอยู่นี่
โอ้คนพี่น้องกำลังขึ้นหัวกระสุนพุ่น
นี่กระสุน
นี่ครับอยู่ในอุ้มพี่อ้าย
โอ้
เปิดเบิ่งเปิดหญ้าเบิ่ง เอาเก็บเลยอ้ายถอนเอาเลยเดี๋ยวบ่เพิ่นบานล่ะ ดอกบานน่ะจับถอนจับถอนเอาเลย เออ
โอ้ล่ะ
พุ่นน่ะผู้เพิ่นกิน <laughs> มันนอนอิ่มแล้วนี่นะพี่น้องอิ่มแล้วนี่
นี่ดอกตุ่ม
ขาบ่ยาวครับพี่น้อง
ขาไม่ยาว
ได้ละถอนเอาโลด พี่ครับอยู่ในอุ้มกันนี่สิ
โอ้ โอ้ยงามๆเลย
ดอกโลนละดอกโลนพี่อ้ายอุ้มอยู่ตะหนาก็มีเลยเห็นไหมอยู่ทางในโอ้ยมือไปถึงแล้วเนาะ
เอาดูดูดู
เออ
เห็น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 
นี่แหละ
อืม
หอยทากมันสังหารเลย นี่จะขาติ
นี่ครับ
บ่เอาดอกอ้าย เอาเป็นเชื้อซะ นี่บ่ละอ้าย ไป เอาออกไปแล้วล่ะพี่น้อง สวนยางสวนน้อยๆเนาะ อยู่จุดนี้เนาะ เอาไฟเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องครับ หาเห็ดออกมาแล้วเนาะ ไฟอ้าย เห็ดเฮา นี่เห็ดเราครับพี่น้อง พอได้อยากได้กินอยู่แล้วครับพี่น้องครับ กะสวนยางกะสวนบ่ใหญ่ครับพี่น้อง เป็นสวนยางของพี่เขยนะครับเนาะ กะได้มาเก็บนำเพิ่น พิกัดเฮาก็อยู่สวนยางพี่เขย อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภออีหยังดอกพี่น้อง ต้นลืมว่าต้นก็บ่แม่นคนในพื้นที่ ต้นก็เลย <laughs> จำชื่ออำเภอบ่ได้ เดี๋ยวต้นกลับไปก่อน กะขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ที่นอนเฮาก็อยู่พุ้นพุ้นพุ้นพี่น้อง อยู่บนเถียงนาน้อย ก้อยนั่ง <laughs> อยู่ไกลๆพุ้น ต้นก็ก่อนไปนอนก่อน ตี 2 เกือบตี 3 แล้ว ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับ ที่กำลังรับชมคลิปอยู่ มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พุ้นล่ะครับ หม่องอยู่หม่องนอนเฮา มานอนชั่วคราวครับพี่น้องครับ ไฟต้นก็หิมหีหิมหีลงเลย ไป เดี๋ยวพากันไปหาอาบน้ำนอนกันครับ